ทำไมมันดึงไม่ไปวะเนี่ยเฮ้ย สลิงปลอมเฮ้ยที่ไหนเอ้าช่วยสวยแล้วสวยสวยแล้วสวยฮ่าฮ่าฮ่านี่คือประวัติศาสตร์ของเจ้ากบเพนกวินที่จับจระเข้ตัวนี้ฮ่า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  เสียสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็กลับมาในเกมกบข่อยกันอีกแล้วนะครับซึ่งบอกได้ว่าคราวที่แล้วนี่ที่เราเล่นไปเนี่ยเราได้สู้กับกองทัพทหารนะฮะแต่คราวนี้นะครับเราจะขโมยรถถังมันมาเพื่อไปสู้กับจระเข้ดูนี่จะเป็นยังไง
เอาล่ะตอนนี้พลรบกบข่อยกำลังเคลื่อนพลเพื่อไปโจมตีเจ้าจระเข้ยักษ์เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะจับตัวมันไปได้แบบเป็นๆเราเลยต้องจับมันกลับมาเป็นศพเอาล่ะตอนนี้เรามีภารกิจโอ้โห ขับรถถังลงใต้น้ำไม่อยากจะเชื่อไอ้รถถังมันจะขับได้โอ้โหเอาล่ะตอนนี้เราเห็นเป้าหมายแล้วเล็งเป้าหมายยิงโอ้โห ยิงทีปิวแหมพวกแกจะทำอะไรเจ้านายเรานี่แน่นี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 ่แน่เป็นไงเล่ายิงทีปิวบอกแล้วอย่าห้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 รถถังรถถังใจเย็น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 เฮ้ยใจเย็นเอา ใครสั่งมึงขับลงไปวะน่ะ เอ้า
ไม่อยากจะเชื่อเลยเราเห็นกบตัดไม้ทำลายป่า
นี่
แน่ยิงแม่งเลยนะครับ
เออที่นี่เขาไม่ให้ตัดต้นไม้ทำลายป่าครับคุณลุง
เฮ้ยกูทำอะไรผิดวะ
โอ้คุณลุงตัดต้นไม้ทำลายป่ายังไงล่ะครับเอาละโอ้จะจะกลับบ้านจะจะกลับบ้าน
นี่กลับบ้านบอก ว้าว นี่ปิวตกไปเลยนะครับ
เอาละเจ้าจระเข้ฉันมาแล้ว
ประเด็นก็คือจะทำยังไงให้รถผมนะครับนะสู้กับมันได้เดี๋ยวก่อนนะ ต้องไปกวนตีนมันก่อนเอ้ยเอ้ยหวัดดีเอ้ยเจ้าจระเข้โง่หวัดดีเอ้ยมึงเป็นห่าอะไรกูไอ้ลูกน้องกัดกูไอ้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 จระเข้บ้าไอ้จะไปอ่ะอ่ะมันกัดตูดกูเฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยเร็ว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  เดี๋ยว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 กูยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยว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 รถถังอยู่นู่นนะครับนะโอเคไปเร็วไปเร็วไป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 ขึ้นรถถังขึ้นรถถังเราจะปลอดภัยถ้าอยู่รถถังอ้าโดนแดกเลยแม่งเลยอะไรวะเนี่ย มันไม่ยุติธรรมเลยเกมนี้เฮ้ยกูไม่ได้การละนี่กูเอา อาร์ พี จี แม่งไปเลยไอ้พวกนี้มึงจะขวางทางเออต้องเอาเฮลิคอปเตอร์นะครับนะต้องขี่เฮลิคอปเตอร์ว่ะ
ขึ้นด้วยดิครับขึ้นด้วยครับ
ขึ้นด้วยกูจะขึ้นอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไอ้จระเข้มึงเจอกู เออบังอาจไอ้โอเคตอนนี้นะครับรถถังยังอยู่แล้วตัวมันล่ะตัวมันอยู่ด้วยหรือเปล่าตัวมันไปไหนวะตัวมันหายไปอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมต่อมาผมจะตั้งรถถังไว้แบบนี้ละกันให้มันห่างไกลกับจระเข้หน่อยเอ้ยพี่จระเข้เอ้ยตื่นมาตั้งทีพี่เอ้ยอยากกินผมไม่ใช่หรอ มุดมุดเข้าไปในท้องอึ๊บงับวิ่งวิ่ง เอาเอาเราเว้ยพี่จระเข้มาแล้วโอ้มาแล้ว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 เร็วเร็วเร็วเฮ้ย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 มึงดูดกูเข้าไปทำไมอ่ะพี่จระเข้ใจเย็นกูจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไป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  เอาละนี่เออเอาละเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมเข้าไปแล้วนี่มันดึงออกมาได้ไงวะเดี๋ยวก่อนเฮ้ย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 ไอ้จ้าอ่า ไปเร็ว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 รถถัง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 ไปเร็วจระเข้น่าจะงับเข้าไปไม่ได้โอเคหันปืนให้คงที่ตอนนี้เราจะยิงมันไปในสามสองหนึ่งยิงนี่แน่เออเป็นไงเล่าโอเคโจมตีมันปีดาโป นี่แน่เออนี่แน่เป็นไงเล่า มึงเจอกูตอบโต้บ้างเออโดนโดนกูโดนอยู่ฝ่ายเดียวมาโดยตลอดนี่เป็นไงเล่ายิงเข้าไป ปีดาโป ฉันจะกินแกกินอะไรเราดียิงเข้าไปดีเฮ้ยมันตายยังอ่ะยิงตัวมันไม่โดนเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับเออยังไม่ตายเลยยังไม่ตายเว้ยเออเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย นี่เนี่ยโอ้ จระเข้บินข้ามหัวรถถังแม่งเป็นไปได้ไงวะเนี่ยขับดีมันนะครับมันทำอะไรผมไม่ได้แล้วนะครับนะผมอยู่ในรถถังนี่สบายมากอ่ะที่ไหนเราเฮ้ยมันดูดผมเอออ้าว กูตาย อ่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะเล่นรถไฟนะครับเนื่องจากรถไฟนี่มันมีอะไรให้น่าเล่นเยอะแยะเลยนะครับเฮ้ยท่านผู้ชมรถไฟมาแล้วเว้ยเฮ้ยบวกกับผมอุ้ยขับรถพอดีเลยไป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 หารถมาขวางรถไฟดูดิจะเป็นยังไงนะฮะตื้อตื้อตื้อนี่นี่ขวางรถไฟเอาไว้นะครับนะโอเครถไฟมาเลนนี้นะฮะโอ้ไอพวกบ้าโอ้ยเอ้ยดูไอหมอนี่สิมันเอารถไฟมาขวางเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูจะเอามึงมาขวางด้วยโอ้โอ้ตะกี้พูดว่าอะไรนะใช่แล้วมึงฟังไม่ผิดเฮ้ยมาดิเออเอาละเอาไอ้นี่ไปด้วยเอาไอ้นี่ไปด้วยไม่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 นี่นี่รถไฟขวางอ่ะโยนมึงใส่เข้าไป <laughs> อุ้ยตายเลย ตุ้ยเลยแล้วมันมีอะไรตกลงมาด้วยนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะเงินเหรอมีเงินด้วยเหรออัปเดตใหม่มีเงินด้วยเว้ยเฮ้ยเอาละท่านผู้ชมต่อมาเราต้องหาวิธีหยุดรถไฟคันนี้นะครับนะเฮ้ยซึ่งบอกเลยว่านี่โอ้โหกบข่อยย่าเออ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 เธอจะหยุดรถไฟคันนี้ด้วยรถ ambulance อืมอ่ะชนอีกแล้วเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะมันผ่านข้ามรางไปไม่ได้เหรอรถ ambulance ล้อมันเล็กเกินไปเหรอหรือว่ายังไงวะเบียดเข้าไปอึ๊บนี่โอเคโอเคเอาละอ่ะจอดไว้จอดจอดจอดดิมึงไม่จอดเข้าไปข้างในล่ะเอาละหันตูดดีๆอ้าวชิบหายเฮ้ยชิบหายเอ้าช่วยสวยแล้วสวยสวยแล้วสวยเออกูโดนแล้วอ่ะ อ้าว ว้าวโอ้จะอ้วกจะอ้วกเฮ้ยท่านผู้ชมผมคิดอะไรออกแล้วถ้าผมเอาสลิงติดไว้กับจระเข้อะนะครับนะเออแล้วก็ติดมันไว้อยู่กับรถไฟจะเป็นยังไงวะท่านผู้ชมอุ้ยน่าจะตลกน่าดูเลยนะผมว่าอ่าท่านผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะทำอะไรแบบนั้นนะครับนะผมขอเออทดลองกับพวกกบพวกนี้ก่อนนะฮะผมอยากให้พวกมันน่ะแบบเป็นเครื่องเซ่นสังเวยเว้ย อ่ะนี่โอเคตัวมันติดไว้กับรางแล้วนะครับนะโอ้ไม่โอ้ตัวฉันติดไว้กับรางช่วยด้วยไอ้คอยมันจะฆ่าฉันอ่ะจับกบมาขึงรางรถไฟเล่นนะกูคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับโอเคเอาละเออ อ่ะนี่โอ้โหติดสองตัวแล้วเว้ยเฮ้ยอ่ะตัวที่สามมาแล้วไอ้ตัวที่สามมาแล้วโอเคตัวที่สามยิงจากนี่ ยิงปุ๊บแล้วก็ ดึงแม่งไปเลยโอ้โหช่วยด้วย
โอ้พวกเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้ข่อยมันจะฆ่าเราโดยให้รถไฟนั้นเหยียบเราเหรอเนี่ย
ใช่แล้วนี่คือแผนการของเพนกวินอ่ะโอเคแล้วจากนั้นนะครับเราก็ยิงสลิงนะครับนะเดี๋ยวจะติดไว้กับรถนะผมจะขึงขวางประตูเอาไว้เลยนะฮะหนึ่งสองปิ้วดิโอเคน่าจะติดแล้วแหละอ้าวทำไมมันดึงไม่ไปวะเนี่ยเฮ้ย สลิงปลอม มาดูผลงานพวกกบตอนนี้ดีกว่านะครับดูดิมันจะเป็นยังไงนะครับ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ข่อยมันจะฆ่าเรา โอ้รถไฟมาแล้วโอ้ฝากบอกลูกเมียฉันด้วยว่าฉันคิดถึงเขา
นะครับโอ้โหมาดูกันนะฮะ
โอ้ไม่
เรียบร้อยนะครับเด็ดเพนกวินฆ่าสังหารโหดจับกบแต่ละตัวมาขึงไว้กับรถไฟนะครับ
โว้
มาท่านผู้ชมยังไม่จบนะครับเราต้องหาวิธีหยุดรถไฟคันนี้ให้ได้
ไม่ว่าอะไรก็ช่างขบวนนี้มันจะต้องโดนหยุด
อ้าวกูลืมเอาปืนสลิงมา มาท่านผู้ชมต่อมานะครับโอ้โหโชคดีเหลือเกินนะครับเนื่องจากรถไฟตอนนี้กำลังจะวิ่งมาชนกันมาสวนทางกันนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเอ่อทำไงดีวะเอาสลิงมานี่เอาเอาเอาสลิงมาเชื่อมกันดูดิมันอาจจะดึงกันเองก็ได้นะครับนะโอเคเอาละดึงแม่งๆนะครับอึ๊บดีโอเคตึงไว้ตึงไว้ดี
ดึงกันเลยเว้ยดึงกันเลยเว้ย
แม่งดึงกันเลยเว้ย รถไฟดึงกันแล้วมีอันนึงตกรางว่ะเอาอีกอันนึงแม่งไปเฉยเลยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอาอีกอันนึงติดบั๊กนะครับโดนดึงไปแล้วอ้าว อะไรวะกูงง
อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับตอนนี้รถถังของเราจะขวางทางกับรถไฟคันนี้ได้หรือเปล่ามาดูกัน
นะครับโอเค
เอาละรถถังถอยให้ได้ระยะเท่าที่โอเคแล้วจากนั้นก็ รถไฟก็จะมาตรงนี้เอ้ยรถไฟเดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ยิงแม่งเลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้ขวางมึงเลยเออยิงเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะเออตัวกูเป็นไรเนี่ยเอาเฮ้ยมึงไม่อยู่ได้กูเราเอา ไปเฉยเลยเราสามารถขี่รถไฟได้ไหมเฮ้ยเราขี่รถไฟได้ด้วยเหรอเฮ้ยเราขี่รถไฟได้ด้วยอ่ะขี่เดี๋ยวดิโอ้
ยเราขี่ได้ด้วยนะครับดูดิ
Country roads, take me home
to don't
เราขับเร็วขึ้นได้ไหมเราจอดได้ไหมจอดรถไฟจอดจอดมันไม่เคยจอดให้เราว่ะที่จริงมันเป็นรถไฟ automatic หรือเปล่านะครับนะ
แต่ผมผมมั่นใจว่ารถไฟคันนี้มันจะจอดเพราะว่ามันรักผมมันรักผมและผมก็รักมันอ่ะ
อ่ะแล้วต่อมานะครับนะผมจะเอาไอ้หมอนี่นะครับติดกับรถไฟเออแล้วจากนั้นก็ยิงมันไปติดกับรถไฟไป ไปเลยนะครับ <laughs> ตัวมันติดไหมตัวมันไม่ติดว่ะท่านผู้ชมยิงใหม่อะจึ๊บแล้วก็ยิงไปนู่นยิงไปนู่นโอ้โหกูยิงไปไหนวะน่ะกูยิงไปไหนน่ะ
โอ้ช่วยด้วยฉันโดนดึงฉันโดนดึง
อ่ะเอาล่ะนะครับเราจะดึงมันนะครับทั้งสี่ทางดูนี่จะเป็นยังไงครับปิ้ว อ่ามันไปติดกับกำแพงด้วยเอา
โอ้ช่วยด้วยโอ้ ช่วยกันด้วยใครก็ได้
อ่ะแล้วต่อมานะครับท่านผู้ชมผมต้องทำภารกิจนี้ สำเร็จนั่นก็คือล่อจระเข้ไปชนกับรางรถไฟนะครับนี่ต้องล่อมันมาตรงนี้ง่ายๆไอ้จระเข้มาดิเอ้ยแล้วเข้าไอ้หนุ่มมาเร็ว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 มากินฉันนี่เนื้อกบอร่อยนะเว้ยอ่ะโอเคนะครับมันมาแล้วเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเกือบแดกกูโอเคนะครับเราต้องจับจังหวะดีๆนะครับนะเพื่อจะขึงมันไว้กับของชิ้นนี้เอาละเจ้าจระเข้นิ่งๆนะพวกนะนิ่งๆนะพวกนิ่งๆนิ่งๆโอเคเอาละยิงมันไปแล้วก็ดึงมันไว้ดึงมันดึงดึงดึงยังไงวะดึงดิดึงดึงอ้าเอออ้าโดนดูดดึงมันดึงมันนี่ดึงมันกับถนนไว้ดึงมันกับถนนไม่ได้หรอวะเนี่ยดึงมันไว้นี่แน่เอออย่างนั้นแหละมึงโดนดึงแล้วมึง ช่วยด้วย ว้าฉันโดนดึงนี่ที่นี่การจับจระเข้ครั้งใหญ่นะครับนะในประวัติศาสตร์เพราะว่าคราวนี้เราจะไม่ใช่แค่จับเราจะฆ่ามันเลย ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย นี่คือประวัติศาสตร์ของเจ้ากบแพนกวินที่จับจระเข้ตัวนี้ ที่เหลือก็แค่รอนะครับโอ้เสียงอะไรโอ้อะไรวะเนี่ยมาแล้วโอ้ไม่เออชนชนไปเลยอ้าว ปล่อยฉันนะเว้ยไอ้คอยแกจะทำอะไรนะเอ้าเฮ้ย มันไม่เป็นไปตามแผนว่ะเอ้าโดนโดนโดนกูตายกูตายแน่กูตายแน่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อาวุธกูติดอาวุธกูติดในนั้นไหมแอบเฮ้ยตะกี้ปะโถไอ้ฉันผิดพลาดทางเทคนิคเฉยๆแป๊บหนึ่งนะเจ้าจระเข้แกอยู่นี่แหละเพราะว่าคราวนี้นะครับนะเราจะอุ้ย เฮ้ย เอา เอาเฮ้ย
โอ้หวัดดี
เอาแกก็เป็นกบข่อยเหมือนกันเหรอ
โอ้ใช่แล้ววันนี้เทพเจ้าข่อยไม่เล่นฉันน่ะเลยทิ้งรถถังไว้ไว้ให้แกไปยิงเจ้าจระเข้นั่น
ว้าวเจ๋งมากอ้าว เออเตะแม่งเลยก่อนลาจากนะครับกลัวรถถังยิงบักหานี่ก่อนนี่แน่เป็นไงเราเออเหยียบแม่งซ้ำไปเลยเหยียบมันซ้ำเหยียบมัน
เออโอ้โหอย่าเหยียบฉันทำไมเนี่ยเอาล่ะรถถังตอนนี้เดินหน้าเต็มกำลังเนื่องจากตอนนี้เจ้าจระเข้ยักษ์ที่อยู่ด้านหน้าเรา สิบสองนาฬิกามันโดนจับได้แล้วนั่นแปลว่าเราจะสามารถยิงมันได้แบบนิ่งๆเออเต็มพร้อมยิงอือ นี่แน่เป็นไงเล่าเจ็บไหมนี่แน่ อ่านี่แน่
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยว่ะ ไอ้จระเข้นี่มันไม่เป็นไรกับรถถังว่ะนะครับดูดิ เออเออไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโดนดูดท่านผู้ชมครับผมเซ็งตรงนี้แหละคือรถไฟเนี่ยมันไม่สามารถโดนหยุดได้ด้วยจระเข้เว้ยเฮ้ยงงอ่ะนี่แน่ยิงเข้าไปโอ้เจ็บจังเลยนี่แน่ยิงเข้าไปอีกมันไม่เป็นไรเลยอ่ะอ่ะท่านผู้ชมมารถไฟมาอีกรอบหนึ่งแล้วดูดินะครับ
ผมจะหยุดรถไฟได้หรือเปล่ารถไฟ ไอ้บ้าเอ้ยยิงด้วยรถถังหยุดมัน
ปูมอ้าวเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย เอารถไฟพังซะงั้นเอาแล้วทำไมตอนแรกกูยิงไม่ได้วะเนี่ยเอาเพราะตอนนี้รถไฟพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราขับรถไฟได้โดยที่ไม่ต้องมีแบบเชื้อเพลิงอะไรป่ะไหนลองดูดินะครับนะไปแล้วปุนปุน ปุนปุนนะครับนะขับได้ก็บ้าแล้วอ่ะโอเคนะผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วฮะกับการเออจับจระเข้มาชนกับรถไฟแล้วก็ทดลองรถไฟหลายๆอย่างนะฮะโอเคก็จบไปเพียงเท่านี้แหละโอเค บาย